รโทษกรรมที่ครอบคลุมไปถึงมาตรา 112 หมิ่นประมาทกษัตริย์ แห่งประมวลกฎหมายอาญา
ยังปรากฏการดำเนินคดีทางการเมืองต่อเนื่อง กับนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องระหว่างเดือนกันยายนและธันวาคม 2566 ศาลได้มีคำพิพากษาในคดีหมิ่นประมาทกษัตริย์หรือคดีมาตรา 112 ในทั้งหมด 31 คดี โดยคดีที่ศาลลงโทษจำคุก ทั้งหมด 28 คดี หรือคิดว่าเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของช่วงเวลาดังกล่าวและมีคดีมาตรา 112 ที่จำคุกมากที่สุดถึง 50 ปี
เพราะว่าเราเห็นว่าคดีทางการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคดีที่เราออกไปชุมนุมแล้วใช้เสรีภาพในการแสดงออกอย่างสงบนะคะแล้วก็ จริงๆโดยการันตีเนี่ยมันก็ไม่ควรจะถูกดำเนินคดีตั้งแต่แรกแล้ว
เพื่อเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนต่อรัฐบาลไทย ในการคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง พวกเรากังวลอย่างแรงเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่กำลังเกิดขึ้นกับนักปกป้องสิทธิมนุษยชน นักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตยและประชาชนจำนวนมากกว่า 1,400 ราย สืบเนื่องจากการออกมาใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและชุมนุมโดยสันติ อย่างไรก็ตาม จำนวนตัวเลขนี้นับว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับภาพรวมที่ประชาชนกว่า 6,000 ราย ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนับตั้งแต่การรัฐประหารรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเมื่อวันที่ 19 กันยา พ.ศ. 2549 การชุมนุมของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ เสื้อแดง หลังจากการรัฐประหารในปี พ.ศ. 2549 การชุมนุมประท้วงของคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.การทำการรัฐประหาร พ.ศ. 2557 และการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยที่นำโดยเยาวชนประชาชนทั่วไปและคณะราษฎรเพื่อประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ก่อตั้งการรัฐประหารในปี พ.ศ. 2557 และนายกรัฐมนตรี ในปี พ.ศ. 2557 จนถึงก่อนการเลือกตั้งในปี พ.ศ. 2566
ตลอดภาพประวัติศาสตร์ทางการเมืองนี้มีประชาชนไม่ต่ำกว่า 6,000 คนที่ถูกดำเนินคดีอันเนื่องจากการกระทำกิจกรรมทางการเมือง อีกทั้งภายหลังการทำรัฐประหารเมื่อปี 2557 ยังมีบุคคลกว่า 2,400 รายชื่อ 2,400 รายที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหาร ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว ภายหลังการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยที่นำโดยเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป นับตั้งแต่ช่วง ครึ่งหลังของปี 2563 จนถึงปี พ.ศ.
2566 มีผู้ถูกดำเนินคดีผ่านการบังคับใช้กฎหมายต่างๆอย่างน้อย 1,938 คน ซึ่งเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่น้อยกว่า 286 คน รวมกว่า 1,264 คดี อย่างไรก็ดีภายใต้รัฐบาล ผสมชุดใหม่ที่มีนายเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งในเดือนกันยายน 2566 นั่นยังปรากฏการดำเนินคดีทางการเมืองต่อเนื่อง กับนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องระหว่างเดือนกันยายนและธันวาคม 2566 ศาลได้มีคำพิพากษาในคดีหมิ่นประมาทกษัตริย์หรือคดีมาตรา 112 ในทั้งหมด 31 คดี โดยคดีที่ศาลลงโทษจำคุก ทั้งหมด 28 คดี หรือคิดว่าเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของช่วงเวลาดังกล่าว และมีคดีมาตรา 112 ที่จำคุกมากที่สุดถึง 50 ปี
พวกเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า หากไม่มีการแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบของประชาชนจากทุกฝักฝ่ายทางการเมืองในทุกมิติอย่างจริงจัง จะส่งผลเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการสร้างความปรองดองทางการเมือง พวกเราจึงมีความประสงค์ให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติเรียกร้องให้รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี แสดงความจริงใจต่อการสร้างความปรองดองทางการเมืองและความมุ่งมั่นต่อสิทธิมนุษยชน ผ่านการสนับสนุนร่างกฎนิรโทษกรรมที่ครอบคลุมไปถึงมาตรา 112 หมิ่นประมาทกษัตริย์แห่งประมวลกฎหมายอาญาสำหรับนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศไทยรณรงค์หาเสียงเพื่อเป็นสมาชิกคณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติก่อนการเลือกตั้งในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 และขอเรียกร้องให้สหประชาชาติสนับสนุนให้รัฐบาลไทยรับประกันสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสันติตามข้อ 19 และข้อ 21 ของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง สนับสนุนให้รัฐบาลไทยระงับไว้ซึ่งการดำเนินคดีต่อผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่ไปมีส่วนร่วมในการแสดงออกทางความคิดการชุมนุม สนับสนุนให้รัฐบาลไทยปล่อยตัวนักโทษทางความคิด โดยรวมไปถึงเยาวชนที่ถูกคุมขังสืบเนื่องมาจากการแสดงออกทางการเมือง สนับสนุนให้รัฐบาลไทยทบทวนและแก้ไขมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญา เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ซึ่งข้อเรียกร้องดังกล่าว สอดคล้องกับข้อแนะนำภายใต้กระบวนการพิเศษแห่งสหประชาชาติ และคณะทำงานสหประชาชาติว่าด้วยการควบคุมตัวโดยพลการ สนับสนุนให้มีการผ่านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนก่อนสิ้นปีพ.ศ. 2567 ด้วยความเคารพต่อสิทธิเสรีภาพ พวกเราเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนค่ะ
สถานการณ์คดีทางการเมืองเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนรัฐบาลแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ยแต่ว่าคดีทางการเมืองเนี่ยก็ยังคงถูกดำเนินคดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังมีคดี 112 ที่ศาลลงโทษจำคุกถึง 50 ปีด้วยกันนะคะ
หลักๆก็คือต้องการให้ทาง UN มีการสนับสนุนทางรัฐบาลให้ผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าคดีทางการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคดีที่เราออกไปชุมนุมแล้วใช้เสรีภาพในการแสดงออกอย่างสงบนะคะ แล้วก็ จริงๆโดยการันตีเนี่ยมันก็ไม่ควรจะถูกดำเนินคดีตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่านิรโทษกรรมก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการคลี่คลายความขัดแย้งอะค่ะ แล้วก็ประกอบกับรัฐบาลไทยอะค่ะประกาศว่าจะเป็น สมัครเป็นตัวแทนของอาเซียนเพื่อจะเป็น ตัวแทนของคณะมนตรีความมั่นคง
สิทธิ สิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติ
Human Rights Council ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ เราก็เลยมาคิดว่าการเข้าเป็นสมาชิก ของประเทศไทยเนี่ยควรจะเข้าไปเป็นสมาชิกอย่างสง่างามอะค่ะ ไม่ใช่ว่า ประเทศไทยยังมีคดีความทางการเมืองอยู่ คนยังถูกดำเนินคดีเป็นถูกมีผู้ต้องขังทางการเมืองกว่า 30 คน แล้วก็คนยังถูกดำเนินคดีเป็นพันนะคะ เราก็คิดว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะคลี่คลายความขัดแย้งโดยการเคลียร์คดีทางการเมืองแล้วก็นิรโทษกรรมประชาชนค่ะ